สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูตู้ซับเบส สิบแปด นิ้ว แบรนด์เนมที่มีอยู่ในเมืองไทยนะครับ ที่ขายอยู่ใน ห้างนะครับที่ขึ้นห้างในเมืองไทย มาเจอตัวแรกเลยนะครับคาเนะคาเนะ เจ บี สิบแปด นะครับ รูปร่างหน้าตาเขาก็เหมือนตู้มาตินนะครับ เจ บี หนึ่งแปด เอส นะครับ ตัวนี้ดูหน้าตาที่เปิด ตะแกรงออกนะครับ ก็เป็นตู้ลักษณะลูกเต๋านะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะอยู่ที่อยู่ที่เพจนะครับ เพจเพจสำหรับเสียบสาย Speakon นะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นตู้ลำโพงนะครับเขาเขียนรุ่น เอ็ม อาร์ สิบแปด นะครับ เอ็ม อาร์ สิบแปด ตัวนี้เขาบอกว่าใช้ดอก P Audio ซี สิบแปด หกห้าศูนย์ นะครับ ความกว้างความยาวเขาก็ลองซูมดูนะครับ มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆลูกเต๋านะครับ ตัวนี้ Light เอส สิบแปด นะครับ Light นี่ผมก็เองก็ยังไม่เคยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ก็มีความกว้างความยาวให้ดูนะครับ อันนี้ผมพยายามดึงมาจากห้างที่ มีชื่อเสียงแล้วก็ขายสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งในเมืองไทยนะครับ ข้างหลังเขาก็จะมีสแตมป์ชื่ออยู่ที่เพจเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ Light นะครับ ตัวนี้เป็น P Audio เค พี หนึ่งแปด เอส นะครับ เค พี หนึ่งแปด เอส นะครับ ตัวนี้ก็หน้าตาดูดีนะครับ ก็น่าจะเป็นตู้มาตินนะครับ ส่วนมากตู้แบรนด์เนมเนี่ยจะทำเป็นสไตล์ตู้มาติน อันนี้เดอ เดออะคูสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ระดับอินเตอร์นะครับ ระดับอินเตอร์ เอช ที สิบแปด บี นะครับ นี่นะครับรูปร่างภายในเขาก็ใส่ใยสังเคราะห์เหมือนกันนะครับ จะเป็นตู้สไตล์อะไรผมก็ดูไม่ออกเป็นเจบินหรือเป็นอะไร แต่ว่ามันมีช่องลมบนล่างซ้ายขวาเลยนะครับ อันนี้ เขาก็จะมีคุณลักษณะคุณลักษณะคุณสมบัติบอกอยู่นะครับ ก็ดูรายละเอียดเอานะครับ The Acoustic นะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ก็มีรูปร่าง ส่วนมาก ตู้ลำโพงโรงงานเนี่ยเขาจะทำมารูปร่างเนียนนะครับ แล้วก็ออกแบบหน้ากากเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อันนี้ เจ บี แอล นะครับ เจ บี แอล เจ บี แอล ตัวนี้ จะเป็น ซับวูเฟอร์ ในเครื่องนะครับเป็นซับวูเฟอร์ในเครื่อง นะครับมีระบบ Wi-Fi นะครับ เรามาดู Connect สิบแปด นะครับชนะเลิศ J-Bin นะครับเขาบอกว่าอ่าเป็นตู้ยี่ห้อ Connect นะครับแต่ใช้ดอกอชนะเลิศของคาเนะนะครับ ใช้ดอกชนะเลิศของคาเนะอันนี้เป็นเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นตู้ J-Bin แต่จะเป็นแนวสูงนะครับ เรามาดู Wartech นะครับ Wartech ดับเบิลยู ที หนึ่งแปดหนึ่ง นะครับอันนี้เราก็เคยเคยนำมาพูดให้ฟังแล้วใน ของบริษัท Wartech นะครับ Wartech ก็มีสแตมป์ด้านหลังเหมือนกัน อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับของคาเนะนะครับ เอส อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ คาเนะนี่ผู้นำเข้าน่าจะเป็นวรรณลักษณ์หรือว่าโรงงานในเมืองไทยมีหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับแต่เขาบอกว่ามันน่าจะมาจากมาเลหรือว่ามาจากจีนซะส่วนใหม่ ใหญ่นะครับตัวนี้โปรยูโรเทคนะครับเทอร์โบนะครับโปรยูโรเทคเขาก็มีตู้ออกมาเหมือนกันตอนแรกผมก็นึกว่าแต่มีแต่พวก power amp พวกอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็มีตู้เทอร์โบสิบแปดมานะครับอันนี้ของ Pro Eurotech ไม่รู้ผลิตในเมืองไทยหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะใช้ดอกของเขานะครับโปรยูโรเทคเขามีดอกเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้ Cerwin Vega ซี วี ไอ หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เป็นรุ่นของอ่าตัวนี้ผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ อ่าก็มีคุณลักษณะนะครับให้ดูนะครับ ก็ลองดูศึกษาเอานะครับ ตัวนี้ก็ Vortex มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ดับเบิลยู เอส สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเต๋านะครับแต่แนวลึกนะครับเป็นเต๋าแต่ก็ ลักษณะความ ยาวของเขาจะลึกลึกนะครับ ก็เป็นตู้สไตล์ของสไตล์ของมาตินนะครับสไตล์ของมาตินแล้วก็ ลักษณะคลื่นความถี่ก็มีทั้ง รองรับ สามระดับนะครับ มา เอ็น ที เอส เจ ดับเบิลยู เอส สิบแปด นะครับ เอ็น ที เอส ก็ออกแบบมาสวยเหมือนกันนะครับออกแบบมาสวย มองเห็นได้ชัดนะครับมองเห็นได้ชัดเป็น J-Bin นะครับตัวนี้ เป็น J-Bin หน้าเต๋านะครับจะเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมนะครับ นี่คุณลักษณะของเขา เอ็น ที เอส เขาก็มีดอกลำโพงเป็นของตนเองนะครับมีดอกลำโพงเป็นของตนเอง นะครับลักษณะของเขา ก็มาอีกตัวหนึ่งนะครับที่บ้านเรารู้จักกันก็จะมี เจ บี แอล เจ อาร์ เอ็กซ์ สองหนึ่งแปด นะครับ ก็นิยมใช้กันนะครับในพวก ในพวกผับในร้านอาหารนะครับ เจ บี แอล เนี่ยเป็นที่นิยมในร้านอาหารมากๆนะครับ ก็ราคาเขาก็ไม่สูงนะครับ เอ็น พี อี เอส สิบแปด อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของ เอ็น พี อี อ่าออกทำออกมานะครับ เอ็น พี อี เขาก็มีดอกเป็นของตนเองนะครับ เอ็น พี อี นะครับ อ่า power ก็ หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้เราก็พอรู้จักนะครับ ผมเคยมารีวิวอยู่ อ่า เจ บี แอล เจ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งแปด เอส นะครับ หนึ่งหนึ่งแปด เอส นะครับ อันนี้ก็ ก็ดูดีนะครับ ผมเจอเยอะนะครับใน ในเมืองพัทยา เนื่องจากพัทยาเขาจะมีลักษณะ ร้านอาหารร้านบาร์เยอะ เขาก็ ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะใช้แนวนี้นะครับ แนวนี้ นะครับ เราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ไม่อยากจะใช้ที่ ช่างฝีมือไทยผลิตก็ อยากจะใช้ ของแบรนด์เนมที่มีโรงงานผลิตก็ลองศึกษากันดูนะครับ ผมก็มาฝากพี่น้องเพื่อเป็นกรณีศึกษาเป็นแนวทางเป็นแนวความรู้นะครับ เป็นองค์ความรู้ให้พวกเราได้ได้รู้ได้ดูได้เห็นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ